โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น พี วี พี ในโหมดสามัญเพื่อนๆวันนี้เนี่ยจะเป็น พี วี พี สามัญจริงๆนะครับซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ครับจะเป็นเซตนี้เลยแน่นอนว่าเป็นเซตสายถึกนะครับน้อง roxy เลี้ยงหมูเพื่อนๆก็จะมีเป็น Hawk กับออสโตสีเขียวนะครับ roxy เขียว Baldr แล้วก็นานาชิ sup ตำแหน่งที่สี่นะครับสำหรับจุดเด่นของทีมนี้ทีมเราจะได้เกราะจาก roxy ฟรีทุก turn เพื่อนๆด้วยเอกลักษณ์ของ roxy นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบม่านป้องกันให้อัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของตนเองและเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะมอบเอฟเฟกต์ม่านป้องกันเดียวกันนี้ให้กับอัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุอีกครั้งหากอัศวินคนไหนนะครับที่มีเกราะ roxy เหลืออยู่ก็จะได้รับความสามารถด้านโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn เสริมเข้าไปด้วยนะครับนอกจากนี้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของ roxy นะครับยังช่วยลด damage ที่ได้รับของอัศวินพวกพ้องที่มีเอฟเฟกต์ม่านป้องกันที่ตนเองมอบให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นทีมนี้นะครับเป็นหนึ่งในทีมที่ถึกพอสมควรนะที่สำคัญ ulti ของ roxy นะครับมันมี debuff ลด stat ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น stat พื้นฐานนะครับอยู่นานเป็นเวลาสอง turn แล้วก็สร้าง damage หมู่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดได้นะและการกลับมาของ roxy ในครั้งนี้นะครับเราก็ต้องจัดเต็มให้น้องหน่อยเพื่อนๆเพราะก่อนที่จะไปลุยนะครับผมจะมาเสริมแกร่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์ให้น้อง roxy กันก่อนครับไปเลย ก็บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยผมเสริมแกร่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์ <laughs> สเปะสปะมากนะส่วนมากที่เสริมจะเป็นพวกไม่ระบุต่างๆนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับน้อง Hawk แล้วก็ roxy เนี่ยผมยังไม่ได้ปลุกพลังแท้จริงนะสองตัวนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะบางหน่อยไม่รู้เหมือนกันว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ลิงก์ผมก็เลยใช้เป็น Elizabeth กับลุงเทียมาช่วยปิดจุดอ่อนตรงนี้นะส่วน Baldr ยังคงเป็น sariel แดงเหมือนเดิมนะครับ และอาหารที่กินทีมนี้ผมก็ยังคงกินเป็นอาหารเพิ่มพลังป้องกันเพื่อนๆเพราะทีม Baldr เนี่ย ผมว่าอาหารป้องกันเนี่ยยังไงมันก็ Impact ที่สุดแล้วนะอ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอเคครับมาอ่าเราได้เปิดก่อนนะครับเจอทีม Baldr เหมือนกันนะ ก็โอ้แบบนี้ผมรวมการ์ดได้นะ บับไว้ครับแล้วก็ขยับโอเค เราจะไม่หวดเพื่อนๆเราจะไม่หวด เกมนี้ใครหวดก่อนแพ้ครับบอกเลยใครหวดก่อนแพ้จริงๆโอเคเขาไม่ได้เก็บเกรดนะน่าจะได้อยู่อ่าเขาไม่หวดเหมือนกัน <laughs> เขาเก็บเกรดเหมือนกันก็มา เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะขยับ เฉยๆเพื่อนๆไม่เคาน์เตอร์ด้วยครับไม่สวนด้วย ไม่สวนไม่ได้ดิ เขาก็ลดเออผมไม่สวนดีกว่าผมว่าเขาอาจจะตีเราไม่เข้าเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยว ขยับ Roxy ไว้ครับโอเค มา โอเคเกาะไม่แตกนะ อืมแต่รอบนี้เราไม่ได้ buff นานาชีนะถ้าได้นานาชีเนี่ยผมว่าน่าจะถึกกว่านี้เยอะเลย อันนี้เขาน่าจะลดเกรดเราได้ละ แต่ถ้าเขาลดเกรดนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ตั้ง ท่าเหมือนกันโอ้โหเจ็บนะเนี่ย มาครับ เอาไงดีหวดไปสักใบแล้วกัน Roxy โอเค เออผมต้องหวดไปก่อนใช่พอถ้าหวดไปเนี่ยเท่ากับว่า เอ้ยไม่ได้ดิเออไม่ได้ไม่ได้ถูกแล้วถูกแล้ว อ่ะหวดไปครับ โอเค การ์ดเราเอาจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเนี่ย อ่ะเขา buff นะครับอุ้ยมีขั้นสามเลยวะเนี่ย แต่เขาต้องหวดแหละเข้าไหม โอ้โหเข้าด้วย เออสวนไป โอเคแบบนี้เราลดเกรดเขาได้อยู่นะ โอ้โหเดี๋ยวเกรดเขามาสามตัวแบบนี้เลยเหรอ อ่ะไปครับ เราก็ <laughs> ลดสามตัวเพื่อนๆไปครับ โอเคตัวที่หนึ่งลดไป ตัวที่สอง ถือว่าดูดเลือดกลับมาด้วยนะ เอาจริงมันเป็นเกมแบบแข่งกันยืนมองอะยุคเนี้ยจริงๆ <laughs> ใครพลาดก่อนแพ้นะ มา หวังว่าเขาจะไม่มีลดนะมีไหมอะ โอ้โหยังมีเลยได้โปรดแต่ตัวลดเกรดเราเยอะเพื่อนๆพอ Roxy เราก็สามารถลดเกรดได้นะครับ แต่แค่จะตายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอเค โอ้โหมีลดเกรดอีกเหรอเนี่ย ก็มา เขาไม่ได้ตั้งท่านะเดี๋ยวผมตั้งท่าไว้แล้วก็ ต้องลดเกรดไว้ครับ ไป นี่มันเกมอะไรเนี่ย <laughs> เอาจริง
ウォーターボール。
โอเคลดไป
ウォーターボール。
ลดไป อือ อ้าวเข้าทางแล้วถ้าเกิดเขาลดแค่หนึ่งเกรดนะรอบนี้เรารวมการ์ดเพื่อนๆ เอ้ยเขาอาจจะขิดเลยนะ แล้วเรามี buff นานาชีครับรอบนี้เราถึกโคตรบอกเลย เออลาก่อนลักซาเลีย ขิดแน่นอนหวดมาหลายทีแล้วไปครับ เรียบร้อย <laughs> ศัตรูยอมครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีม ไม่ระบุนะครับ ทีม meta ก่อนที่ Baldr จะมานะ ก็เขาได้เปิดก่อน เขาหวดเลยเว้ย หวดน้อง Hawk นะครับเออโหเกาะแตกเหรอผมนึกว่าเกาะไม่แตกอะเนี่ย อ่ะเคาน์เตอร์ไป หวดอีกไหมอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะเขาไล่ <laughs> เขาไล่ตีเกาะผมแตกหมดเลย เพื่ออะไรอื้อ โอเค
永遠の安息を。
โอ้ เขาต้องการเล็ง Roxy เราครับ เฮลจัง ลาก่อน ไม่ตายเฮลถึกเว้ยโอเคไม่เป็นไรเพื่อนๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ครับมา ก็เดี๋ยวผมหวดไม่ได้นะมันติดไอ้นี่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขยับแล้วกันบับแล้วก็ ตั้งท่าไว้ครับโอเค อ่ะจะหวดต่อก็หวดมาบอกเลยว่าเจ็บแน่นอน รอบเนี้ยถึงตายครับบอกเลยว่าถึงตาย เอออ้าวโหคนนี้เขาไม่ลดละลาก่อนเฮล เรียบร้อย มันเข้าแก๊ปแล้ว ตายไหม Roxy โอ้โหน่าจะไม่รอดนะ โอเคครับ Roxy ตาย เออแต่แรกมากับทอตายก่อน อ๋อ อ่าไม่ตายด้วยเพราะ damage เด้งอ่ะมันเด้งทีหลังเพื่อนๆเรียบร้อย triple kill <laughs> โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น เรียบร้อย โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับเรามาเจอไม่ระบุเขาได้เปิดก่อนนะ โอเคการ์ดเราถือว่าดีนะครับตาหน้าเราเก็บ Baldr ครบได้เลยนะ เหมือนบังคับให้เขาต้องหวดมานะครับ แต่มันจะไปติดทอไงไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวเขาทอหวดอย่างนี้เลยเหรอ โหดูเกิน โอเค ไม่เข้าเท่าไหร่ ส่วนไป เขาน่าจะต้องหวดเข้ามาอีกทีด้วยอุ้ยเดี๋ยวทำไมถึกขนาดนี้วะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวถึกมากเลยนะ ทำไมถึกได้ขนาดนี้ไปทำอะไรมา โอเคเราใส่ก่อครับไป แล้วก็ รวมการ์ดโอเค ไม่เป็นไรเราใส่ใหม่ได้ โอ้โหไม่มีการ์ดไอ้นี่แล้วว่ะเพื่อนๆหยาบปะเนี่ย เราหมดก๊อกแล้วตอนนี้ ถ้าเขาไม่หวดมาก็น่าจะหนักเลย เหมือนจะไม่หวดด้วย ไม่หวดเว้ยโอเค ไม่เป็นไร เราลดเกรดได้ครับตัวลดเกรดเราเยอะมาก เดี๋ยวผมเอา Roxy หวดไปก่อน ไป
闇よ退け。
โอเคเอาจริงผมพลาดนะมันมีทามิเอลอยู่อะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับโอ้โหแล้วการ์ด taunt เราไปไหนหมดเนี่ย นี่เลยเพื่อนๆเล่น Baldr ไม่มี taunt เนี่ยคือจบเลยนะชีวิต โอเคได้อยู่ครับฮอกจังยังไม่ตาย แล้วเราก็ถึกมากๆ อันนี้ก็ไม่ไม่ระคายอ่ะ เออไม่ระคายครับแต่ตอนเนี้ย <laughs> ทำไงก่อน โอเค เราต้องรออีก turn เพื่อนเราหวดไม่ได้นะมันโดนระงับเอฟเฟกต์อะ หรือว่าได้วะ หรืออาจจะได้นะลองไหมลองดูก็ได้นะ ไม่เสียหายอยู่แล้ว อ่ะไปครับ ลองดู ตายไหมอย่างน้อยฟิโตเรียก็ยังดีอะ
何者もこの私を傷。
โอเคเดี๋ยว โอ้โหเกือบขีดนะเนี่ย เอาเรื่องลาก่อนฟิโตเรียไปแล้ว อ่ะปัญหาไปแล้วหนึ่งครับมา ก็ตอนเนี้ยทอเขาปลดโหมดนะ เขาน่าจะต้องเก็บน้อง Hawk เราแต่ซับนอกเนี่ยผมว่าน่าจะไม่แรงหรอก
そっちが弱いのね。
เรามีโล่ด้วย โอ้แรง <laughs> ใครว่าไม่แรงแรง โอเคลาก่อน Hawk จัง defense เราหายไปเยอะมากครับ Hawk ตายเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอย่าตายนะเรียบร้อย ไปหมดเลยยกแผง โอ้โหแล้วการเราทำไมมันมันกากได้ขนาดนี้ครับเนี่ย ไปครับ มันก็ต้องโหดอะเนาะมันทำอะไรไม่ได้อะไป เอาจริงๆผมแอบพลาดนะน่าจะรออีก turn หนึ่งเมื่อกี้ไม่น่ารีบเลย
誰も私には勝てない。
เอ้า เดี๋ยวทำไมทำไมเขายอมอ่ะ ทำ <laughs> ไมเขายอม โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี สามัญวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามผมมาว่า Baldr เนี่ยมาเล่นในโหมดสามัญได้ไหมนะครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะไม่ว่าสามัญหรือชั้นสูง Baldr ของเราก็โหดเหมือนเดิมนะครับถ้าเซตทีมมาดีพอสามารถ one hit เก็บศัตรูได้แบบง่ายๆนะแล้วก็ข้อแนะนำในการเจอนะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าเขาตั้งท่าอยู่อย่าไปหวดครับแค่นั้นเลยนะวิธีรับมือณตอนนี้นะแต่ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวละครแก้ทางออกมาแน่นอนเพื่อนๆแต่ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องทนไปสักหน่อยนะครับกับ meta ในช่วงนี้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้กันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
さざ波の音に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が。